เล่นเล่น
ถึงตาคุณแบนแล้ว
งั้นกูเป็นไก่เลยเหี้ยแบบโอ้โหชิวเลยเดินเล่น เดินเล่นโลไหมอะ เฮ้ยเอเรนดอร์เฮียเอเรนดอร์ก็หลุด เอาไงอะ ไม่เป็นไรหรอกกูยอมแบนตัวนี้ว่ะเอเรนดอร์ปล่อยมึงไป กูว่าแม่งเอาเอเรนดอร์นะส่ง เติมเพิ่มพลังให้เติมอะไร เอเรนดอร์เชื่อกูไม่เอา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กูดูทรงละเอเรนดอร์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็เอเรนดอร์ถ้า rank คอนอะพวก supreme พวกเนี้ย กำลังคิดคิดหนัก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอลสูไอ้เหี้ย เอฟ ซี ใครวะ เขา เอฟ ซี ใครวะกู กูงง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอฟ ซี ใครวะเหี้ยเดี๋ยวมึงจะไป เอฟ ซี เหี้ยแพ้ตอนเนี้ย มัน เอฟ ซี ใครวะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
สรุปกูว่าได้เล่นโลม มากูรู้แล้วไอ้เหี้ย มาไอ้สัตว์มึงหลุดกูฉุนแล้วไอ้เหี้ยมึงเก่งเหรอมึงมึงโดนกู อย่าลืมตามนะเดี๋ยวกูจับให้กูหมั่นเคี้ยวแล้ว มึงจะท่องไว้ไอ้ตัวไหนเก่งๆอ่ะมึงโดนกูจับมึงก็จบแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มันคุยกับใครวะ ใครวะ เอฟ ซี ตอนไหนวะ เอฟ ซี อารามเฉย ไอ้เหี้ยโคตรปั่น เอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยตอนนี้เราไหวน้องเอาได้เปรียบชัวร์คอมนี้คือ ไอ้เหี้ยแต่มันก็ไม่เสมอไปว่ะ
เหลืออีกสิบวินาที
ซีเนียล ผมตามดูพี่ตลอดมันไปดูที่ไหนวะ กูเพิ่งมาทำ YouTube มันไปดูกูที่ไหนวะมันอยู่วงการอะไรอะ อาร์ วี หรือ ไฟเอ็ม ผมตามดูพี่ตลอดเลยมันปั่นกูวะ กูงง เออกูก็งง เหี้ยยังก็กูดัง มันปั่นเช็คกูดีมันปั่น ติดตามพี่ตลอดอะไรสภาพ เดี๋ยวมันจะเลิกถ้ามันกดติดตามกูจริงอะมันจะเลิกกดติดตามกูอะเพราะเกมนี้แหละ มึงรอเลย มันจะเลิกกดติดตามกูเพราะเกมนี้แหละ บอกไอ้เหี้ยเล่นอะไรของมึงเนี่ยพี่ เอ้ยเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง เดี๋ยวพี่จับให้แจมๆเลย โอเมนไม่ต้องกลัวไม่กลัวอะไรวะ เราไหวชิวอยู่แล้ว เดี๋ยวซ้อนให้เดี๋ยวซ้อนให้ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้สวยๆเดี๋ยวนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมเล่นเกมอะไร
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
ถามว่าติดตามกูถามว่าผมลงเกมอะไร เนี่ย ติดตามพี่ทั้งสองคนโคตรปั่น บาร์บี้เหี้ยอะไรวะ <laughs> บาร์บี้อะไรวะไอคิวไอเวน บาร์บี้อะไรของมึง กูขี้เกียจพิมพ์ไม่ใช่หรอกแฟ้มมันเล็กอะ ไม่ถอยไว้รู้จัก กูรำคาญเสียงพลังแห่งสัตว์ป่าไว้เหี้ยเมื่อไหร่จะจบ ขอแรงหน่อยกูหมดแรงแล้วไอ้เหี้ยมึงจะขอแรงอะไร กูเล่นจนหมดแรงแล้วเนี่ยเอาดิแม่งดิ เอาดิไอ้เหี้ยฟิกฟิกฟิกแล้วกูก็ฟิกแล้วเหมือนกัน
พุ่มไม้ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้ได้น้องได้ต่อ เอาที่ที่จะตายกูจะตายแล้วน้อง รับหน่อยกูตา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 ย เหลือสิบล้านตัว เอ้ยไหวเดี๋ยวพี่จัดการเอง สวย ไอ้เหี้ยโคตรปั่นพี่หนูติดตามพี่ติดตามพี่ทั้งสองไอ้เหี้ยกูถามลงเกมอะไรไม่ตอบเหี้ยโคตรปั่น เดี๋ยวเปิดไมค์วะ ติดตามพี่อยู่ ไหนกูเปิดไมค์แป๊บนึง ฮัลโหลครับ เปิดไมค์ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ติดตามเกมอะไรครับ โคตรปั่น ติดตามเกมอะไรครับ
ถอย
ผมตั้งใจเล่นเกมอยู่ปั่นเนี่ยแนวปั่นเนี่ย เอาใช้ชนะให้ได้ดิแพ้มาเยอะแล้วนะแพ้ร้อยเกมแล้วนะ เฮ้ยเอาดี เฮ้ย รู้จริงว่ะ เฮ้ยรู้จริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องพี่มาพี่มา หนีไปหนีไป เออสวยสวยสวย ไม่ใช่บาร์บี้เหรอโอบาร์บี้ต้นตีนไรคิว เฮ้ยน้องรู้จริงว่ะ รู้จักได้ไงหลงเหรอ หลงมาฮะ เล่นร้อยเกมอ่ะได้คลิปคลิปหนึ่งอ่ะกว่าจะได้คลิปลงอ่ะเล่นร้อยเกมอ่ะ ที่เหลือแพ้ยับ
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
พี่จะไม่ขึ้นมาหาผมเลยเหรอ พี่อยากรู้ไงว่าเราไหวเปล่าแค่นั้นเอง
ถือว่าเป็นรางวัลแล้วกัน
แสดงว่าเราไหวเราตึงอยู่ อันนี้คือการทดสอบ เมื่อกี้กลางโดนโถมไงพี่ก็ต้องอยู่กลางก่อน ไหวไหวไหวเดี๋ยวจับให้จำจำ ไปไปเอาป้อมเลยซอยป้อมซอยจู้เลย ไอ้มันลงมันลงมันลงเอาให้สุด ไปไปพี่กันอยู่พี่กันอยู่น้องพี่กันอยู่ มันมาขวามันมาขวาเดี๋ยวพี่โซนขวาเนี่ย slow อยู่ slow อยู่ slow อยู่สวยสวยสวยหนีไปหนีไปพี่ตายพี่ตาย ไปไปดีไปดีไปไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วงฉัน จัดใจ รู้มือ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
งอมไม่เจอแต่สุพีมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะโคตรเซ็ง สู้ไม่ได้เลยอ่ะโคตรเซ็งอ่ะ เล่นจนแบบท้อ รักพี่ที่สุด เอฟ ซี ตลอด เอฟ ซี เกมอะไร เล่น FiveM เหรอหรือเล่น อาร์ วี อย่างเดียว อะไรวะงงไงคนติดตามหลักร้อยรู้ได้ไงวะรู้จักเฉย อันนี้งงจริง หลักสองร้อยเองนะไม่ได้หลัก ซอยแม่งเลยสัตว์ซอยแม่งเอาแม่งเอาแม่งจริงเอาแม่งจริงน้องไหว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 ต่อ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 สวย มันมามันมา นี่มีล้างน้องได้หมดเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน อ่าสวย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  คลิปเข้าคลิปเข้าคลิปเข้า ไหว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  เออใจเย็นอย่าวู่วามอย่าวู่วาม เรียบร้อยน้องกู ไอ้โดนกูแล้วอาริสเตอร์มึงฟิกมึงมีฟิกเปล่า มึงโดนกูแล้วแหละไอ้หนุ่ม ยิงเป็น carry เลยท้ายดิ ดูมือ โอเมนไหวเปล่า
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
ใจเย็นพี่ซอยอยู่ <laughs> ซอยอยู่ ซอยจุซอยจุ ขอแบบชนะนะไอ้ตาเนี้ย ขอแค่นั้นพอ แพ้มาเยอะแล้วห้าตาแล้วมั้งเนี่ย เจอซูพีมไอ้เหี้ยเจอ อิมมอร์ทัลอ่ะไอ้เหี้ยตามเมื่อกี้ตาก่อน เหมือนเล่นให้จบๆไปอ่ะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวจับให้สวยๆกูจับตัวแท้งเนี่ยกูโชว์เลย มึงไม่ต้องลงไม่ต้องเหี้ยเอาดิเอาดิต่อต่อต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยมันมาขวามันมาขวา รับหน่อยรับหน่อยสัส สวยสวยสวย ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนหาตั้งหาตั้ง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ที่ไหนมีคลิป ฆ่าแม่งให้หมด ถ้าบวกดีๆมันสู้เราไม่ได้นะเว้ยเอาจริงๆคอมมันสู้เราไม่ได้ damage ฝั่งมันกว่าจะเอาเราตายอ่ะกูว่าเหนื่อยสามปีไม่รู้จะตายหรอ ดูจาก damage ฝั่งมันอ่ะ ใครมันจะเอาเราลงวะ โอเมนก็กว่าจะฟาดไอ้เหี้ย กว่าจะตาย มองไงก็ไม่ชนะ ถ้าเราไม่ประมาทอะนะ พร้อมปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาบูได้นะมาเอาได้นะโซนให้ มันมามันมาเยอะ แวนไหวชิวแวน เอายังเอายังจะจับให้จับแล้ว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 ล้างให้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  slow อยู่ slow อยู่ slow อยู่เล่นหน่อยเล่นเลยมามามา มันเลือด low เลือด low เลือด low เอ๊ะมันจับมันจับมันจับต่อต่อต่อ ไหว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 สับเลยสวยสวยน้องสวยได้ต่อได้ต่อ ต่อเนื่อง พอละได้ป้อมได้ป้อม เออต้องงี้ดิวะ มันรอหนูคนเดียวเลยมั้งเนี่ย เอฟ ซี หรือเปล่าเขาเป็น เอฟ ซี หรือเปล่า
เฮ้ย ฉันดูแลตัวเองได้
อ้าวแล้วเราบอกว่า เอฟ ซี สองคนอีกคนนึงชื่อชื่อ TikTok เขาลงคลิปอะไร คนที่ชื่อ TikTok เขาลงคลิปอะไรเราบอกว่าเป็น เอฟ ซี เพราะพี่ไม่รู้พี่ก็ถาม หน่อย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยเอา dark ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวโซนให้ มันไม่ไหวกับเราหรอกจริงๆคอมมันไม่ได้คอมมันสู้ไม่ไหวอเลเตอร์มันจะจับกู เฮ้ยเอลซูเอลซูเอลซูตาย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  ถมบนถมบนถมบน เฮ้ยมันกลับมาก่อนวะ ไปไปเดี๋ยวพี่โซนเลย มามาหน่อยมาใกล้ๆหน่อยเผื่อได้ซอยจุ เนี่ยโซนหลังป้อมเลยเป็นไง เออสวย มาล้างล้างล้างแล้วล้างแล้ว มันมามันมา โดนจับเรียบร้อยเฮ้ยโทษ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  เดี๋ยวโดนลุมสกรรม เออไม่น่าถมถอยถอยถอย เอาดี
มาเริ่มงานหน้ากันเถอะ
แควนเล่น spear ได้อะ spear แรงเหรอวะ
An ally has been defeated.
มูลาไม่คุ้มกว่า spear เลยคุ้มเหรอ มันเน้นซอยถี่อะ เออเล่น spear ไม่ค่อยเจอคนเล่น spear จับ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  ตาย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 เอ้ยมันลงมันลงมันลง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มึงจะตายเอ้ย
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
โอ้โอ้โอ้ลืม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  เออมังกรก็อยู่ ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
เล่นโซโล่ชนะห้าตาเหี้ยหลังจากนั้นไม่ชนะเลย ยับเลยกู
พลังแห่งสัตว์ป่า กำลังไป
มา
ทุกอย่างมันช่าง
เล่นต้องเล่น
แปลกไปหมด
เอาบูปะ เล่นมันอยู่บูอะ
พลังแห่งสัตว์ป่า
รอเพื่อนรอเพื่อนเอามังกรอยู่เพื่อนเอามังกรอยู่ใจเย็นใจเย็น
ขอแรงหน่อย
Your team has destroyed a tower.
สวยสวยสวยได้ล่างแล้ว ส่วนบนเอาป้อมเดียวไป เดี๋ยวพี่เฮ้ยมันมามันมา พร้อมยังพี่จะจับให้ โซนเอาป้อมเอาป้อมเดี๋ยวพี่จับให้ จับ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 แล้วตัวหนึ่งจับแล้วตัวหนึ่ง กันอยู่กันอยู่กันอยู่เฮ้ยบันเดอร์บันเดอร์บันเดอร์มั่วสอง กันอยู่กันอยู่กันอยู่บันเดอร์มั่ว
Down.
สวยสวยไปกัน carry กัน
Enemy has been defeated.
แวนใจเย็นแวน พี่ตามไม่ทันน้อง สวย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 
Destroyed a tower.
บนได้นะคลิปเข้าเยอะ อีก wave นึงเลือดน้อยฮะเลือดน้อยรีก่อนก็ได้ จะตุยแล้วพี่เออโอเครู้มือ อันนี้งงจริงว่ะติดตามติดตามสองร้อยรู้จัก เอาตัว damage เดี๋ยวมั้ย เฮ้ยจับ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 แล้วจับแล้วจับแล้วจับแล้วเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยจับแล้วจับแล้ว slow แล้ว slow แล้ว
An enemy has been defeated.
ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย ซอยซอยจุซอยจุ
An ally has been defeated.
ซอยจุ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันถอยมันถอยมันถอยอเลเตอร์จับยังวะ
Defeated. An enemy has been defeated.
บนเข้าบนเข้า อ๋อยังยังจับ จับแล้วจับแล้วรอบนี้ สวยสวยตาย
An enemy has been defeated.
สวยน้อง ของแท้วะ จับเก่งเกินอยู่ตั้งเยอะโดนเฉย ก็บอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปดูแรงตอนจบเกมแค่นั้นแหละไปดูใน stream รู้มือ
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยบันไลแล้วไงน้อง มันมีลงด้วย
Enemy double kill.
มาเริ่มการล่ากันเถอะ
เข้ามามามา มามา คอมเรา คอมเราไม่น่าแพ้นะเอา เล่นดีๆใจเย็น เดี๋ยวพี่จับวันเดอร์แล้วกันงั้นอ่ะ แล้วก็ที่เหลือก็โถมเอลสุ หรือจะจับตัวลงไอ้เหี้ยตัวลงเนี่ยไอ้เหี้ยตัวหนาเนี่ย ไปแล้ว เฮ้ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ เอาแม่งดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยมันจะได้ไม่ลง อันตีมันมีเปล่ามันหนีอะ โดนกูแล้วมันโดนกูแล้ว ตายตายตาย สวย
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวถ้ารอดมึงก็ต้องถามแล้วล่ะ ว่ามึงใส่พระอะไร เอลสุเอาเอลสุวะ จับแล้ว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  slow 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 ล้างล้างล้าง ต่อต่อต่อเอาเลยเนี่ยเอลสูซูมอยู่เนี่ย ตายตายตายเอลสูตาย สวย เฮ้ยน้องโทษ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 
Enemy ultimate.
มามาตีป้อมตีป้อม เอลสูเอลสู ไอ้เหี้ยระวัง
Team has destroyed a tower.
ตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย ถอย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  คีล่าคีล่า โอ้ตายแล้วคีล่า ไม่มาแบ่งเบาภาระเลยโอ้ตาย ชีวิต กูยืนให้เป็นล้าน ล้านนาที
ถอย
เออ โอเคโอเค
An ally has been defeated.
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที
ถ้าพี่ไม่จับมันจับเองก่อนนะ เอา มันจะได้ลกไงต้องเกิดเปิดมันก่อนดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่างไรมันก็เสียก่อนวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้าร้อยมันล้วงก่อนแล้วเราถ้าเราตายก่อนนะเราไม่ได้จับนะ ไม่ได้เล่นเลย
Slayer
เออสวยสวยเอยเอลซูเอลซูเอลซู
Dominating. An enemy has been defeated.
เอลซูโดนเอลซู โดน slow slow
Your tower has been destroyed.
ถมเลยถมเลยเอาสุดเอาสุด
Double kill.
จบแล้วจบแล้ว ไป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  บนบนบนคลิปเข้าบนคลิปเข้าไปไป
Has destroyed a tower.
ขี่มอไซค์ไปเลยด่วน เดี๋ยวจับให้จำจำ มามามาเดี๋ยวพี่ ตาย เอลซูตายคลิปบนคลิปล่างคลิปล่างเข้า สวย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่ไงต้องจับเลยอย่าไป อ้าวเหี้ยคลิปหมด ไหวไหวไหวเอาเร็วเลย สวยสวยสวย เอฟ ซี ตลอดไป เอฟ ซี ตอนไหนวะ <laughs> ไอ้ยี่ชนะได้ไงวะเฮ้ยไปได้ไงวะ พลัง เอฟ ซี ไง เอฟ ซี เก่งไง เอฟ ซี แบกไง เอฟ ซี กูตอนไหนวะ กูงง ตอนแรกคิดว่าปั่นไหมพี่ก็เลยถามว่าพี่ลงเกมอะไรเอ้ยรู้จริงว่ะ ดีจัด ชนะเป็นแล้วว่ะ คนนี้รู้มือเออ